เชียว71
พอดีตังอำเภอหูข่าวมาเนาะ
ครับ
ว่าป่อเดิมทีเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่มาเดียวเนื่องจากรับวัคซีนเนาะสองเข็ม
ครับ
เข็มแรกเป็นซิโนแวคเข็มสองเป็นแอสตราเนาะ
ครับ
ก็มาเดียวปอดีขึ้นนะเดินได้ก็เลยวันนี้ก็มาเลยมาแอลหาปอ
ครับ ครับ
นะครับ ว่าใครหูว่าอาการตอนแรกเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นจะได้ผ่องนะครับก็เราให้
ทันที อันยังกับ
ลูกๆฟังครับ
บ่เจ็บบ่ปวดละเนาะ
ครับ
โกเตียเนี่ยมันเจ็บมันปวดเนาะอ่อนแข้งอ่อนขา พอเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมา ตรงหลุมลงล่างได้โกเตียนมาได้ที่เตียง อยู่หมดนั้น
เป็นมากี่ปีแล้วติดเตียงนี่
โอ้โห เราจัก
ปีเนาะ
ปีหนึ่งเนาะ
ปีปลายแล้วจ้ะ
ปีปลายแล้ว
อืม ฟื้นเร็วเนาะ นี่เราประจำตัวยังก็ตอนแรก
มีความดัน
มีก็ ความดันก็
แล้วก็
มัน
รูมาตอยด์
เบาหวาน ลงมาตอย
เบา บอยลงดอย
รูมาตอยด์แล้วไขมันแล้วก็เบาหวานกำลังมาได้ไหมนี่
ครับจากการ
เจ้าซื้อของหวานให้มันกินน้ำตาลนัก300ปลายเดี๋ยวนี้มันลงเหลือ180
บนนั้นก็บ่มี
อืม
แล้วหมอจะนัดทำรอบหนึ่ง
แต่ก่อนนี่อุ้ยนอนไหนนอนบนบนแหละ
เจ้า
ตอนบน
นอนติดเตียงตลอดเนาะ
พอจะนอนติด
ครับครับ
ไปไหนมาได้เลย
เตียง
ครับ
ไปไหนมาได้ถ้าเวลาจะเข้าทรายอย่างนี้เนาะเจ้าจะต้องอุ้มปอลูกแล้วก็เลยไปซื้ออันเตียนบนห้องซ่อมสำเร็จนั่นเนาะ มาตั้งข้างมันก็เอาปอนั่งจากนั้นปอก็ไปไหนไม่ได้ถ้ายืนขาปอจะสั่น
อืม
โจะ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 หมดเลยตีมือนี่มันจะซ่อม
อืม
นั่นละก็เลยว่าอันปอไปฉีดยาวัคซีนเข็มแรกเนาะ
อืม
ตอนแรกอะ
กลัวอยู่แหละ
กว่าเก่ากว่าปอตายเนาะ <laughs> ขันสั่งซื้อนี่เนาะเจ้ากับกลัว
ได้ยินข่าวอะไรกันฮะอ่า
เจ้ากับป้าไปฉีดเข็มแรกมารู้สึกว่าถามปอว่าเอ๊ะปอว่าปกติผู้ข้างนี่ปอจะว่าเจ็บแขนจะเจ็บแขนเจ็บแข้ง
แล้ว อืม
จากนั้นเปิ้นก็ว่ามันสีแขนนะฮะเนี่ย
อันนี้คือเข็มแรก
เจ้านั่นเข็มแรกจากนั้นมาปุ๊บหมอบนนัดวันที่25ไปฉีดเข็ม2เนาะ เจ้ากับป้าไปฉีดเข็ม2มา
ปิดเดือนนี้เนาะ
ปอกับป้าถามหายาให้เลยเปิ้นกับป้าถามหายาก็แปลกใจเหมือนกันแล้วก็ว่า
ที่ ที่ 25
เจ้าก็ว่าป้อมันเป็นจะได้มัน
เก็บสอง
เปิ้นก็ลูกไปเข้าห้องน้ำ ในพูดนะ
วันนี้ที่สองมีเจ็ดวันนี้เนาะ
เจ้าก็ กลัวป้อคือว่ากลัวไปล่มนะ
อืม
แต่ก็เข้าได้เอาไปเข้าได้กลับมาแล้วก็เจ้ากับมัวเนี่ยเขาเข้าอยู่ป้อก็เดินลงบันไดมาโอ้แม่ยังบอกพ่อให้จิ้มหนูนี่นะ
แม่เป็นว่าหน้าตาอยู่กับ
อีแม่ เปิ้นมากับบอกโหเปิ้นว่ามาแล้วอีแม่ว่ามาแล้วลงแล้วอีนี่ว่าจะนี่อีนี่
เราดีใจขนาด แม่ดีใจแล้ว
เจ้าก็โมโหป้อก็เลยมานั่งลุ่ม
ในการ
กุฏิอาบน้ำ
เข็มแรกในรถชุกรถกู้ชีพมาครับ
เจ้า
ครับ
เดินได้ก็ตอนนั้นเดินมาได้ด่ะ
มาได้
ได้เตีย
เอารถเข็นมา
หาม
ได้เตีย
หามขึ้นรถเข็น
ได้เตีย
เอาช่างอ้อมกับแซมหาม
ครับ
อ่าใช้เป๋ไปหามไปเนาะ
ใส่เป้หามเอา
อืม
เข็มที่สอง
ข็มตี้ 2 นี่เอาป้อใส่รถยนต์ไป ป้อลงคันไดคนเดียว เขาก็ว่าเปิ้น เจ้ามัวเก็บเตรียมครัวเนาะ จะต้องเตรียมครัวคนเดียว แล้วก็แผนก็ถอยรถมา ป้อก็เดินลงคันไดมา ก็เริ่มได้หน่อย ก็ไปฉีดเข็ม 2 มา เข็ม 2 มาปุ๊บกะมันก็ฮู้สึกว่า เปิ้นก็บ่ถามกินยาหยังเนี่ย ปกติทุกครั้งนี่ ถ้าจะลุกนี่ เอาป้อลุกลายน่ะ ต้องก้าวลุก ต้องก้าวลุก
นั่นน่ะ ยกจับตี้ไหนเจ็บ
จับแขน จับแข้งอย่างนี้บ่ได้ มันจะเจ็บ
แสดงว่าป้อดีขึ้นตั้งแต่เข็มแรกหรือเข็ม 2
เข็ม 2
เข็ม 2 แหละ
มันดีนักคือเข็ม 2
เข็มดีนักนี่
ป้อยกแขนยกขาได้สบายเลย
ได้เลยสบายครับ
ลองยก
ยืนก่อนล่ะ ก้อยยืนน่ะ ไปยืนเดียวนะ
ก้อยนะเว้ย
ก้อยนะ
แรงอ่ะ นี่ เดินโชว์เลยเนาะ
เดินโชว์เลย
วัคซีนเนี่ยเดินได้
เดินโชว์เลย ขอบคุณมาก
เร็วนะ
ได้หมด
เร็วด้วยนะ
ครับ
ดีใจ ฉันว่าไหนก็ขอพ่อกูต้องไหนได้
เปิ้นว่าให้แม่ตะลักขอป้อมันตก